Pulmonary embolism อะครับ โรคนี้ผมว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำไปครับ มันสมัยที่ผมเรียนหนังสือเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นโรคที่พบน้อยครับ ตามตำราเนี่ยก็บอกว่าเป็นฝรั่งนะครับ คือนั่งเครื่องบินนานๆ แล้วก็ไม่ยอมขยับขาเนี่ยจากอเมริกามาเมืองไทย 16 ชั่วโมงไม่ได้ขยับขาเป็นต้นเนี่ยก็จะเกิดลิ่มเลือดในขาอุดตันแล้วมาในปอดเนี่ยเราคิดถึงว่าน่าจะเป็นของคนต่างชาตินะ แต่พอทำงานจริงๆนะโหมันพบในคนไทยเยอะนะครับ แบบนี้ครับผมเล่าให้ฟัง แล้วก็เจอในคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้นด้วยนะอย่างเช่นคนนี้ครับ มาด้วยอาการเป็นลมได้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยอายุน้อยแล้วก็ที่ผมว่าในรูปไงผู้หญิงอายุน้อยแล้วก็เป็นลมเนี่ยคือที่ผมเคยเจอก็คือแบบ อายุไม่มากครับประมาณสัก 20 ปีอะกินยาคุมอะครับยาคุมกำเนิดแล้วก็เขาใช้ยาคุมกำเนิดนะแล้วก็เขาเดินขึ้นบันไดอะสะพานลอยครับแล้วก็หน้ามืดเป็นลมที่สะพานลอย หัวใจหยุดเต้นไปแล้วก็ปั๊มหัวใจครับ แล้วก็พอเขาก็รอดชีวิตนะ ปรากฏว่าอัลตราซาวด์อะไรดูก็เห็นว่ามีลิ่มเลือดอุดตันในปอดนะครับมันอุดปุ๊บไงมันก็เลยทำให้หัวใจมันหยุดกระทันหัน แล้วก็ต้องปั๊มหัวใจเห็นไหมว่ามันพบได้นะครับในเมืองไทยพบได้เยอะเลย อาการก็คือเนี่ยมาด้วยเป็นลมครับคือพอมันอุดที่ลิ่มเลือดอุดตันในปอดปุ๊บเนี่ยเลือดมันน้อยอ่ะไปเลี้ยงสมองน้อยคนไข้ก็จะเป็นลมเนี่ยหมดสติเหมือนในรูปที่ผมว่าเนี่ยเป็นลมหมดสติ แล้วก็อันนี้การวินิจฉัยส่วนใหญ่ก็ทำเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทรวงอกนะครับแบบว่าฉีดสารทึบรังสีนะเห็นไหมครับอันนี้คือเส้นเลือดแดง aorta นะครับเอาโทษทีไม่ใช่นี่คือเส้นเลือดในปอดนะครับ pulmonary artery นะ pulmonary artery นะเส้นเลือดในปอดนะครับเห็นไหมเส้นเลือดดำอ่ะเส้นเลือดอยู่ในปอดนะครับ pulmonary artery เนี่ยแล้วก็มีลิ่มเลือดเห็นไหมสีขาวๆสีดำๆนะครับคือเวลาที่ฉีดสารทึบรังสีอ่ะมันก็จะย้อมเลือดให้เป็นสีวาวๆขาวๆเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมีลิ่มเลือดที่ไปอุดอยู่ตรงขั้วของมันเลยครับเนี่ยก็ทำให้เลือดมันไปหัวใจได้น้อยลงคนไข้ก็เลยหมดสติ ประวัติที่แบบคลาสสิกมากก็คือเนี่ยแหละครับเป็นชาวต่างชาติยุโรปนะครับนั่งเครื่องบินนานๆนะแล้วก็เขาไม่ขยับขาไงมันก็เกิดพวกก้อนเลือดในขาเป็นก้อนเลือดไงในเส้นเลือดดำในขาแล้วก็ก้อนเลือดเส้นเลือดในขามันก็วิ่งเข้าไปที่ปอดไปอุดปึ้งพอดีเส้นเลือดที่ปอดนะคนไข้ก็มาด้วยแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจเหนื่อยครับแล้วก็เป็นไปได้เนี่ยก็เกิดเรื่องนี้ครับการตรวจคลื่นหัวใจก็สามารถบอกได้นะครับผมว่าพยาบาลฉุกเฉินก็ต้องอ่านคลื่นหัวใจอันนี้ได้อยู่นะมันลักษณะเฉพาะนะครับซึ่งมันก็จะเรียกว่า S1 Q3 T3 เคยได้ยินไหม อันนี้เฉพาะเลยครับแต่ว่าจริงผมได้แค่ 15% เองนะแต่ก็เป็นลักษณะที่เราต้องจำครับ lead 1ไง จำได้ไหมครับ S1 Q3 T3 คืออะไร เราต้องไปหา lead 1ก่อนนะครับคนไข้มาด้วยแน่นหน้าอกแล้วก็เหนื่อยครับแล้วก็ชีพจรเร็วเงี้ยเราก็ดูที่ lead 1 lead 1เนี่ยเห็นตัว S ไหม S1 Q3 T3 นะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับอันนี้คือตัว P ใช่ไหมครับ P เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นไปเป็นตัว R แล้วก็ตัว S S คือตัวล่างเนี่ยนี่คือ P นะครับ P แล้วก็ตัว R ตัว S S นะครับแล้วก็ตัว T คือ lead 1เราจะเห็น S ที่มันลึกครับ S เนี่ย S ใน lead 1เราพบว่ามี S ใน lead 1แล้วก็ Q ใน lead 3อันนี้คือ 3 นะ lead 1 S1 Q3 เราไปดู lead 3นะครับ lead 3จะเห็นตัว P ไหมเห็น P แล้วก็เห็นตัว Q ครับ Q คือตัวแรกที่มันห้อยลงมาเนี่ย แล้วก็ Q นะ แล้วก็ S1 Q3 T3 นะ เราไปดู lead 3นะครับ อันนี้ lead 3นี่ lead 3เดียวกันนะ lead 3ก็จะเห็นว่า S1 Q3 T3 ที่ผมน่าจะใช้ lead เดียวนะ S1 S ใน lead 1 Q ใน lead 3ครับ แล้วก็ T ใน lead 3 lead 3ที่เป็น invert T ครับ invert T ที่มันห้อยลงนะเป็น invert T นะ S1 Q3 T3 อะครับ ลักษณะนี้ก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของ พวกที่เป็น ลิ่มเลือดอุดตันในปอดเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะ นี่กลไกคืออะไรนะครับ ผมให้ดู ในกลไกรูปนี้ครับ เห็นไหม S1 Q3 แล้วก็ T3 เนี่ย น่าจะมีลิ่มเลือดอุดตันแบบนี้ครับ คนไข้คนนี้เป็นฝรั่งไงที่เขานั่งในเครื่องบินนานๆนะครับ แล้วก็นั่งนานๆนะ แล้วขามันมีก้อนเลือดอยู่ในขาอย่างเงี้ยครับ ผมให้ดูนะ นี่คือขาคนไข้นะครับ แล้วก็มีเส้นเลือดดำเนี่ยมันมีลิ่มเลือดอยู่ในขาเนี่ยเขาเรียกว่า deep vein thrombosis ไง ลิ่มเลือดในขาอยู่ในนี้ครับ แล้วก็วันดีคืนดีมันก็หลุดนะครับ หลุดออกไปเนี่ยมันก็หลุดเข้าไปในระบบเส้นเลือดดำไง เลือดดำมันเข้าไปทางไหนนะ เส้นเลือดดำจะเข้าไปในหัวใจด้านขวานะครับ มันก็หลุดเข้าไปในหัวใจด้านขวานะครับ ในหัวใจด้านขวาเนี่ย หัวใจห้องล่างขวานะ คือลิ่มเลือดเนี่ยมันเข้าไปในหัวใจห้องล่างขวา เสร็จปุ๊บห้องบนขวานะ มันก็ไปหัวใจห้องล่างขวา แล้วมันก็ไปที่ เส้นเลือดที่ไปปอดนะครับเนี่ย PA นะครับที่เขียนก็คือ pulmonary artery ครับ ปัญหาอยู่ที่เนี่ยแหละครับ ลองเดินตามนะ ลิ่มเลือดที่อยู่ในขานะครับ มันค่อยๆลอยหลุดไปเนี่ย มันหลุดเข้าไปในระบบเส้นเลือดดำหัวใจห้องขวาเนี่ย แล้วมันก็ไปห้องล่างขวานะ แล้วมันก็ไปเส้นเลือดที่ปอดนะครับ เห็นไหม pulmonary artery ครับ มันก็ไปอุดตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนอานม้าเลยครับ เป็น3แพร่งไง เห็นไหมสามแยกเลยครับ มันไปอุดตรงเนี้ยปึ้งทีเดียวเนี่ย แย่เลยครับ พอมันอุดปึ้งเนี่ยทำให้เลือดมันไปต่อไม่ได้ไง เนี่ยก็จะเห็นว่ามีลิ่มเลือดไปอุดที่ผมว่านะครับ แล้วย้อนกลับมานะ แล้วถ้ามันไม่มีอะไรไปอุดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ปกติแล้วเลือดที่ด้านขวาเนี่ยครับ มันก็จะไปปอดใช่ไหม ไปปอดเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะไปฟอกที่ปอด แล้วก็กลับมาที่ หัวใจห้องซ้ายบนนะครับ แล้วก็ไปห้องซ้ายล่างเพื่อจะไปเลี้ยงร่างกาย ใช่ไหมมันก็เป็นระบบเลือดแดงครับ หลังจากฟอกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มาที่หัวใจห้องซ้ายไง แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีลิ่มเลือดไปอุดปึ้งตรงนี้ครับ อุดที่ตรงระบบเลือดดำเนี่ย ก็ทำให้เลือดมันไปปอดไม่ได้ไงพอเลือดไปปอดไม่ได้เลือดมันก็มาที่หัวใจไม่ได้เหมือนกันครับ คนไข้ก็เลยเลือดไม่ออกจากหัวใจไง เพราะมันไม่มีเลือดไปครับ เลือดไม่ออกจากหัวใจคนไข้ก็เลยหมดสติแบบในรูปนี้ไง หลับไหลหมดสติครับ แล้วก็มีลักษณะของความดันที่ตกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือโรคนะครับเขาเรียกว่า pulmonary embolism นะครับคำว่า pulmonary แปลว่าปอดไง embolism ก็คือเนี่ยครับก้อนเลือดที่มันหลุดเข้าไปในปอดเนี่ยไปอุดปึ้งนะครับ ตรงขั้วนะครับ ตรงนี้ตรงขั้วของมันเนี่ยทำให้เลือดไปปอดไม่ได้ไง แล้วก็เลือดไปปอดไม่ได้ ก็ไปฟอกเลือดไม่ได้ เลือดก็กลับจากหัวใจน้อยลง คนไข้ก็เลยหมดสติ ปัญหามักจะมาจากที่ขาครับ มันต้องเกิดจากที่ขาวิ่งขึ้นไปเนี่ย ดังนั้นเนี่ย คนไข้คนไหนบ้างนะที่มีความเสี่ยง ก็ได้แก่คนไข้ที่มีเส้นเลือดขอดนะครับใช่ไหมเขาอาจจะมีระบบเส้นเลือดขอดอยู่แล้วครับ มีโอกาสที่เกิดลิ่มเลือดได้ คนไข้ที่นั่งนานๆนะครับ อย่างเช่น ฝรั่งที่นั่งบนเครื่องบินที่ไม่ได้ขยับตัวครับ หรือไม่ก็คนไข้ที่เป็นเกี่ยวกับมะเร็งครับ การที่เป็นมะเร็งเนี่ยมะเร็งก็จะปล่อยสารบางอย่างที่ทำให้เลือดมันแข็งตัวได้ง่ายขึ้นนะครับผม ดูนะอันนี้ก็คือเนี่ยครับมันก็จะมีสารที่ทำให้ลิ่มเลือดมันแข็งตัวเป็นก้อนเนี่ยมันก็หลุดเข้าไปในปอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับมันก็อย่างเงี้ยขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขยับหรือว่ามีอะไรก็อย่างนะครับมันทำให้เกิดลิ่มเลือดในขาไงมันก็หลุดเข้าไปในระบบเส้นเลือดดำหัวใจเนี่ยมันก็หลุดเข้าไปในลิ่มหัวใจนะครับแล้วมันก็ไปอุดในเส้นเลือดดำที่ของปอดนะครับเขาเรียก pulmonary artery นะมันก็เลยทำให้เลือดไปหัวใจไม่ได้คนไข้ก็เลยหมดสตินะครับเราก็จะเห็นลักษณะนะครับ S1 Q3 T3 ไงที่ว่าดูคลื่นหัวใจครับอันนี้คือ P นะครับคือ R นะอันนี้คือตัว S ไงเรามองที่ lead 1นะครับเราจะเห็น S ใน lead 1นะครับแล้วก็ดูที่ lead 3นะเราจะเห็นตัวเนี้ยตัวนี้คือ P นะครับเราจะเห็น Q ใน lead 3อ่ะแล้วก็เห็นตัว invert T T ที่กลับหัวใน lead 3อันเนี้ยลักษณะนี้ครับ S1 Q3 T3 เป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะบอกว่าน่าจะเป็น pulmonary embolism นะหรือว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันในปอดอ่ะแต่ว่าลักษณะนี้โอกาสพบมันไม่เยอะนะครับมันพบได้สัก 15% เองนะมันก็ไม่เยอะนะถามว่าพบอะไรมากกว่ากันมันพบเรื่องของหัวใจเต้นเร็วมากกว่าด้วยซ้ำไปก็คือ tachycardia เนี่ยพบได้มากกว่า อันนี้ผมให้ดูในรูปนี้นะครับก็คือเนี่ยหลอดลมนะแล้วก็มีอันนี้นะก็คือเนี่ยเส้นเลือดในปอดนะผมวาดรูปปอดนะครับวาดรูปปอดแล้วก็ เห็นไหมครับวาดรูปปอดแล้วก็เห็นเนี่ยลิ่มเลือดมันเข้าไปอุดตรงเส้นเลือดแดงเส้นเลือดของปอดนะครับ pulmonary artery เนี่ยมันก็มีลิ่มเลือดที่ไปอุดได้นะ เขาว่าการวินิจฉัยเนี่ยเราต้องทำภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทรวงอกนะครับอันนี้เป็นทรวงอกนะแล้วเราก็เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยผมวาดให้ดูว่าปกติเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็จะเห็นเป็นสีดำอย่างเงี้ยครับเป็นสีดำนะแล้วก็นี่มีเนื้อปอดนะจะเห็นว่าตรงเนี้ยตรง pulmonary artery ครับหรือว่าเส้นเลือดในปอดเนี่ยมันมีก้อนเลือดเนี่ยที่ไปอุดอยู่ครับเป็นต้นมาดูรูปนี้นะครับรูปนี้ไง ให้ดูนะอันนี้คือดำๆนี่คือเนื้อปอดนะครับแล้วก็ตรงสีที่วาวๆเนี่ยก็คือ pulmonary artery อ่ะเส้นเลือดแดงเส้นเลือดในปอดนะครับ pulmonary artery เนี่ยแล้วก็จะเห็นว่ามีอะไรเข้าไปอุดอยู่ในเนี้ยในเส้นเลือดเนี่ยก็เนี่ยแหละก็คือลักษณะของ pulmonary embolism ครับ การทำ echo ก็สามารถวินิจฉัยได้นะคือในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะคือวินิจฉัยสุดท้ายมันต้องไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทรวงอกครับแต่ปัญหาคือว่ามันอาจจะทำได้ล่าช้าครับเราสามารถจะทำ echo ในตอนที่คนไข้มาห้องฉุกเฉินก็ได้นะเอาอัลตราซาวด์เอ็กโคมาทำแล้วก็เห็นได้เหมือนกันนะครับเห็นได้ไงอ่ะเวลาเอ็กโคจะเห็นแบบนี้ครับตรงตำแหน่งเนี้ยข้างซ้ายคือหัวใจห้องล่างซ้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้คือหัวใจห้องขวาห้องล่างขวานะหัวใจห้องล่างซ้ายก็ใช้คำว่า LV นะครับ left ventricle นะแล้วก็หัวใจห้องขวาล่างก็เรียกว่า RV นะครับ right ventricle เห็นไหมครับผนังหัวใจห้องล่างซ้ายจะหนากว่านะทีนี้ปกติแล้วผมถามว่า ผนังหัวใจห้องขวามันจะแบนมากเลยนะมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกครับเพราะว่า หัวใจห้องซ้ายจะใหญ่กว่า แต่เนี้ยครับมันมีลิ่มเลือดเข้าไปอุดตรงนี้ไง อันนี้คือหัวใจห้องขวาล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ลิ่มเลือดไปอุดตรงเส้นเลือดเนี้ยครับ เส้นเลือดเนี้ยเป็นเส้นเลือด pulmonary artery ที่กำลังจะไปปอด มันมีลิ่มเลือดไปอุดอุดปึ้งเนี่ย ก็ทำให้หัวใจห้องซ้ายห้องล่างขวามันโป่งอะครับ มันใหญ่โตไง เพราะมันออกไปไม่ได้ไง มันโดนดันไว้ครับ มันก็จะโป่งมาก มันโดนดันมันออกไปไม่ได้อะเนี้ยก็คือโรคเนี้ยครับ เวลาที่เราทำเอโคเราก็เลยเห็นว่าหัวใจห้องขวาล่างมันใหญ่ครับ มันใหญ่กว่าห้องซ้ายเนี่ย แล้วก็มันเบียดจนกระทั่งห้องซ้ายล่างเนี่ยเป็นตัว D เลยครับ เหมือนรูปตัว D ไงเขาเรียกว่า LVD shape ไง LV คือหัวใจห้องซ้ายล่างเนี่ยลักษณะเหมือนตัว D ครับ อันนี้ก็บ่งบอกว่าน่าจะมีลักษณะของ ลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดปอดนะครับ ก็คือโรคนี้ pulmonary embolism อ่ะ ถ้าเราทำเอโคเราเห็นว่า RV ห้องหัวใจห้องล่างขวามันดูใหญ่โตมโหฬารเลย แล้วมันก็เบียดหัวใจห้องล่างซ้ายให้เป็นตะแต่นะครับ อันนี้ก็สงสัยนะว่าจะเป็น pulmonary embolism หรือเปล่าหรือว่า PE หรือเปล่านะ หรือว่ามีลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดปอดตรงนี้เป็นไปได้นะครับ มันก็ช่วยกันในการวินิจฉัยได้นะครับ ทีนี้อัลตราซาวด์มันก็ไม่ทำแค่หัวใจนะ เราไปทำที่ขาด้วย เพราะว่าที่ผมบอกว่าต้นเหตุการกำเนิดเนี่ยมันมาจากขาครับ มันมาจากลิ่มเลือดในขา มันหลุดเข้าไป ในปอด ในเส้นเลือดในปอดได้ เราก็ไปทำอัลตราซาวด์ในขาได้นะทีนี้เราก็จะเห็น clot ติดลิ่มเลือดในขาก็ได้ หรือถ้าไม่เห็นก็มีวิธีนะครับ ให้ดูนะ ในขาคนเราก็จะมีเส้นเลือดเนี่ยครับ ก็มีเส้นเลือดแดงที่เราอยู่ในขาเนี่ย แล้วก็มีเส้นเลือดดำ เราสามารถกดได้นะครับ คือถ้าเราใช้อัลตราซาวด์เนี่ย หัวอัลตราซาวด์ไปกดเนี่ย กดที่ขาเนี่ย มันจะกดเส้นเลือดแดงไม่ได้นะ เส้นเลือดแดงมันหนาครับ แต่ว่ามันจะสามารถกดเส้นเลือดดำให้แบนได้ ดูในรูปนี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะปกตินะ คือตรงเนี้ยครับCFA เนี่ยก็คือเส้นเลือดแดงอ่ะ ถ้าเราทำอัลตราซาวด์จะเห็นอันเนี้ย อันนี้คือ ตรงนี้คือเส้นเลือดแดงนะครับ เห็นไหมมันเหมือนหนูอ่ะ เหมือนหน้าของหนูอะครับ ตรงหูของหนูฝั่งนี้คือเส้นเลือดแดงนะ แล้วก็ตรงที่ใหญ่ๆเนี่ยหน้าของหนูเนี่ยคือเส้นเลือดดำตรงนี้ครับสีฟ้าเนี่ย แล้วก็ข้างๆก็เป็นเส้นเลือดดำเหมือนกัน ถ้าเราสามารถกดนะครับ เวลากดเนี่ยมันก็จะแบนแต่เลยครับ ก็คือตัวเส้นเลือดแดงอาจจะไม่แบนนะ แต่ว่าตรงหน้าหนูเนี่ยเส้นเลือดดำมันจะแบนครับ แบนก็แปลว่ามันไม่มีอะไรอุดตันนะครับ ลองคิดถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นเลือดสีฟ้าเนี่ยมันมีลิ่มเลือดอุดตันอ่ะ มันมีลิ่มเลือดที่อยู่ในตรงนี้มันอุดปึ้งเนี่ย เวลาที่เรากดอ่ะเราจะไม่สามารถกดเส้นเลือดดำให้มันแบนได้ไง เพราะว่ามันมีลิ่มเลือดอยู่ข้างใน มันมีแรงดันน้ำแรงดันเลือดอยู่เยอะครับ มันก็เลยกดไม่แบน ก็เลยเป็นเกณฑ์ในการวินิจฉัยหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเราอัลตราซาวด์ขาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นลิ่มเลือดก็ได้นะ แต่ถ้าเรากดเส้นเลือดดำไม่ได้เนี่ยก็สงสัยครับว่ามันน่าจะมีลิ่มเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดดำอ่ะเป็นไปได้เหมือนกัน พอได้นะครับ นี่ก็คือเรื่องของ pulmonary embolism นะครับ การรักษาทำยังไงนะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาไม่รุนแรงอีกอย่างหนึ่งนะออกซิเจนคนไข้จะต่ำนะครับ เพราะว่าการที่เลือดเนี่ยมันตรงนี้นะลิ่มเลือดมันอุดเข้าไปในขั้วของเส้นเลือดดำใช่ไหมตรงนี้ตรงปอดนะครับ ก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงปอดน้อยลง พอเลือดไปเลี้ยงปอดน้อยลงเนี่ยการแลกเปลี่ยนออกซิเจนมันก็จะน้อยอะครับเพราะว่าเลือดมันไม่ไปเลี้ยงปอดไงเลือดมันต้องไปฟอกที่ปอดใช่ไหมพอมันไปฟอกไม่ได้เนี่ยออกซิเจนก็จะต่ำคนไข้กลุ่มนี้จะเห็นเลยครับว่ามีชีพจรที่เต้นเร็วอะครับแล้วก็มีออกซิเจนที่ต่ำอะครับแต่ว่าปอดยังฟังเสียงปกตินะเพราะว่าปอดไม่ได้มีน้ำท่วมปอดอะไรแต่ว่าแค่เลือดมันไปเลี้ยงปอดน้อยลงอะออกซิเจนก็จะต่ำนะ การรักษาคือถ้าไม่รุนแรงเนี่ยก็จะมาด้วยการแน่นหน้าอกเหนื่อยครับแล้วก็ไปอัลตราซาวด์ไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทรวงอกถ้าวินิจฉัยได้ก็ปรึกษาคุณหมอหัวใจนะครับอาจจะมีการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะเพื่อก็เหมือนรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบอะครับเพื่อให้ลิ่มเลือดมันหลุดออกไปนะแต่ถ้ารุนแรงเนี่ยไปอุดที่ขั้วเนี่ยปึ้งเนี่ยตรงขั้วสีฟ้าเนี่ยเลือดไปปอดไม่ได้คนไข้ก็หมดสติแล้วก็หยุดหายใจฉับพลันนะก็ต้องปั๊มหัวใจแล้วก็ในระหว่างที่ปั๊มหัวใจถ้าเราวินิจฉัยได้นะครับว่ามีลิ่มเลือดอุดตันในปอดแบบนี้อย่างเช่นทำเอ็กโคแล้วมันเห็นน่ะสงสัยอ่ะเราก็อาจจะปรึกษาคุณหมอนะมีการให้ยาพวกละลายลิ่มเลือดนะครับมีการให้เหมือนกันนะครับ เหมือนตอนที่เราให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับพวกที่รักษาเส้นเลือดสมองตีบอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับจะให้ยาพวกนี้ครับ